สวัสดีค่ะเด็กๆและผู้ปกครองทุกคนนะคะ วันนี้พบกับครูอ้อมอีกแล้วค่ะ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆไปเรียนในหน่วยชุมชนของเราค่ะ ในสัปดาห์นี้คุณครูมีเพลงมาฝากเด็กๆและผู้ปกครองกันด้วยนะคะ ก่อนที่เราจะไปเริ่มเรียน เดี๋ยวเราไปยืดเส้นยืดสายกับเพลง Chicken Dance กันก่อนค่ะ พร้อมไหมคะเด็กๆ เรียนเชิญผู้ปกครองร่วมสนุกด้วยกันนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ สนุกไหมคะเด็กๆ เป็นยังไงกันบ้างคะ เต้นตามพี่กุ๊กไก่ทันไหมคะ เก่งมากค่ะ เดี๋ยวต่อไปเราไปเริ่มเรียนในหน่วยชุมชนของเรากันเลยนะคะ ตามครูอ้อมมาเลยค่ะ ค่ะเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับอำเภอบรรพตพิสัยกันก่อนเลยนะคะ กรุงเก่าแม่ศรีเมือง ลือเรื่องฝูงค้างคาว เขาหน่อแพรวพราว สายน้ำยาวน้ำแม่ปิง นี่คือคำขวัญของอำเภอบรรพตพิสัยนั่นเองค่ะ ซึ่งในคำขวัญกล่าวถึงเขาแก้วเขาหน่อนะคะ ซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวของอำเภอบรรพตพิสัยค่ะ ที่นักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวที่นี่ จะสนุกสนานกับกิจกรรมให้อาหารลิง ที่อาศัยอยู่บริเวณรายรอบเขาแก้วเขาหน่อแห่งนี้ค่ะ เป็นลิงที่เป็นมิตรและคุ้นเคยกับนักท่องเที่ยวเป็นอย่างดี และจุดสำคัญที่นักท่องเที่ยวไม่ควรพลาดชมนะคะ นั่นก็คือการออกหากินของค้างคาวนับล้านค่ะ ที่จะบินออกจากเขาแก้ว ในยามพระอาทิตย์ตกดิน เป็นสายธารสีดำ ไหลออกจากปากถ้ำอย่างต่อเนื่อง ซึ่งเราจะเห็นเป็นภาพที่สวยงามมากค่ะ มาท่องคำคล้องจองกันก่อนค่ะเด็กๆ คำคล้องจอง ชุมชนของเรา เราไปโรงเรียน เราเขียนเราอ่าน เราต้องเดินผ่าน โรงพยาบาลและวัด คุณแม่ไปตลาด สะอาดยิ่งนัก หนูหนูรู้จัก ชุมชนไหมเอ่ย ชุมชน หรือภาษาอังกฤษก็คือ community ชุมชนหมายถึงกลุ่มคนที่อาศัยอยู่รวมกันเป็นสังคมขนาดเล็ก อาศัยอยู่บริเวณเดียวกัน มีความเชื่อ มีศาสนา ประเพณีวัฒนธรรม และอาชีพที่คล้ายคลึงกันนั่นเองค่ะ ชุมชนของเรามีชื่อว่าอะไรเอ่ย เด็กๆทราบไหมคะ ถูกต้องแล้วค่ะ ชุมชนของเรามีชื่อว่า ชุมชนบางตะหงาย ตั้งอยู่ในตำบลบางตะหงาย อำเภอบรรพตพิสัย จังหวัดนครสวรรค์ค่ะ ต่อไปเรามาดูสถานที่และอาชีพที่สำคัญในชุมชนกันนะคะ สถานที่แรกคือ บ้านนั่นเองค่ะ บ้านเป็นที่อยู่อาศัยให้ความปลอดภัยกับสมาชิกทุกคนในบ้าน สถานที่ต่อมานะคะ ก็คือวัดนั่นเองค่ะ วัดที่อยู่ในชุมชนบางตาหงายก็คือ วัดมงคลสถิตค่ะ เป็นที่ที่พระสงฆ์สามเณรอาศัยอยู่ วัดคือสถานที่ที่สำคัญของชาวพุทธ ในการกราบพระขอพร ทำบุญตักบาตรนั่นเองค่ะ สถานที่ต่อมาก็คือ โรงเรียนนั่นเองค่ะ โรงเรียนเป็นสถานที่ที่เด็กๆคุ้นเคยกันอยู่แล้วใช่ไหมคะ โรงเรียนของเรามีชื่อว่า โรงเรียนวัดมงคลสถิตค่ะ โรงเรียนเป็นสถานที่สำคัญในการศึกษาหาความรู้ และยังเป็นสถานที่ทำงานของคุณครูและบุคลากรทางการศึกษาด้วยนะคะ สถานที่ต่อมาคือ ตลาดค่ะ ตลาดที่เราคุ้นเคยกันก็คือ ตลาดธีรชัยนั่นเองค่ะ ตลาดเป็นสถานที่ที่สำคัญในการซื้อขายสิ่งของต่างๆ ไว้ดำรงชีวิตนั่นเองค่ะ นอกจากตลาดแล้ว ยังมีร้านค้าสะดวกซื้อ หรือที่เด็กๆเรียกกันว่าเซเว่นอีเลฟเว่นค่ะ จะเปิดตลอด 24 ชั่วโมง เพื่อให้บริการแก่ลูกค้าทุกคนค่ะ สถานที่ต่อมาคือ โรงพยาบาลค่ะ เป็นสถานที่ทำงานของคุณหมอและพยาบาลค่ะ เป็นสถานที่สำคัญไว้คอยบริการรักษาผู้ป่วย และให้คำปรึกษาด้านสุขภาพร่างกายอีกด้วยค่ะ และสถานที่สุดท้ายคือ สถานีตำรวจค่ะ เป็นที่ทำงานของตำรวจ มีความสำคัญคือไว้บริการรับแจ้งความเมื่อประชาชนเกิดความเดือดร้อนค่ะ และทั้งหมดนี้ก็คือสถานที่ที่สำคัญในชุมชนของเราที่เด็กๆควรรู้จักนั่นเองค่ะ การปฏิบัติตนในการเป็นสมาชิกที่ดีของชุมชนนะคะ ได้แก่ เด็กๆจะต้องช่วยกันรักษาความสะอาดบริเวณในชุมชนของเราค่ะ รู้จักมีน้ำใจแบ่งปันช่วยเหลือซึ่งกันและกันค่ะ และช่วยกันรักษาสิ่งแวดล้อมโดยการช่วยกันเก็บขยะหรือว่าปลูกต้นไม้นั่นเองค่ะ ต่อไปเป็นกิจกรรมประจำสัปดาห์นี้นะคะ คุณครูจะให้เด็กๆปั้นดินน้ำมันสถานที่ในชุมชนที่เด็กๆชื่นชอบ หรือว่าไปมาบ่อยที่สุด มาคนละ1สถานที่ค่ะ พร้อมบอกเหตุผลที่ชอบให้คุณครูด้วยนะคะ ส่วนอุปกรณ์ในการปั้นดินน้ำมัน เดี๋ยวคุณครูจะแจกให้กับเด็กๆทุกคนนะคะ อย่าลืมให้ผู้ปกครองถ่ายรูปมาอวดเพื่อนๆในกลุ่มไลน์กันด้วยนะคะ สัปดาห์นี้คุณครูต้องขอลาไปก่อนค่ะ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ